สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออกวันที่ 13 กันก่อนนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9คัดได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกกันก่อนแล้ววันที่ 13 นะครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณสมาชิก FC ทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ครับมาดูแนวทางลาวสามัคคี ผลออกนะครับ 68526 68526นะครับวันนี้ก็ถือว่าเลขเด่นผมหลุดเนาะ ถ้าผมเน้นให้เลข 9 ก็ระวังเลข 6 นะครับ <coughs> แต่ว่าเป็นเน้นให้เลข 7 ก็เลยหลุดไปนะครับ <coughs> กับตัวประกบก็มีแค่เลข 6 ตัวเดียวนะครับให้7 6 ออก 2 6 ตัวแทน 7 ก็ 1 กับ 2 นะครับ ครับต่อที่ลาวสามัคคีนะครับลาวสามัคคี ผลออก 27612 27612 เห็นไหมครับเลขเด่นมาด้วยกัน 76แต่ในชุดวินเข้านะครับชุดวินเข้าแต่วันนี้ผมเน้นในผิดตัวก็คือเลข 5 ตัวที่เข้าก็คือเลข 6 นะครับ ถ้าผมจับผมก็จะได้ 6 7 ชุดนี้นะครับ ก็ถือว่าชุดวินเข้านะครับวิ่งลูดเข้านะครับสำหรับสามัคคี VIP ก็ไปหลุด สามัคคีตัวแรกเนาะ ต่อที่ลาว VIP นะครับผลออก 83208นะครับ83208นะครับ ก็ถือว่าเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ2 3 เลย ครับแต่ว่าใครจับเพิ่มเติมเป็น4ชุดก็จะได้2 3 ชุดหนึ่งนะครับ แนวทางผมก็พูดไว้เสมอพูดไว้ทุกครั้งนะครับว่า อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันนะครับให้ติดไว้นะครับ แต่บางคลิปว่า เผลอเลยก็ไม่ได้พูดเนาะนะครับแต่ว่าท่านที่ติดตามแนวทางของผมก็น่าจะทราบดีนะครับแต่ถ้าว่าใครได้วินก็ได้นะวินเอา <coughs> ก็ถือว่าเข้า 3 2 วิ่งรูดเนาะเข้าทั้ง2ตัวก็เป็นหลุดสามัคคีอย่างเดียวนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับวันที่ 14แนวทางในหลุดผมขอต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับ วันที่ 14เดือน 9 พ.ศ. 2568ลาวสามัคคี แล้วก็ สามัคคี VIP แล้วก็ ลาว VIP นะครับก็3แนวทางครับ กับแนวทางก็พูดไปต้นคลิปแล้วเนาะนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูสามัคคีวันนี้วันที่ 14นะครับชุดวินได้เลข 6 7 2 3 4 เลขเด่นนะครับ6กับ7อันนี้ผมจับมาที่เลข7เนาะใครชอบเลข6จับที่เลข6นะครับ จะเป็น6 2 6 3 6 4ส่วน7ก็7 2 7 3 7 4นะครับ7 2 7 3 7 4ส่วน3ตัวนะครับ ก็จับไปที่6 7 2นะครับ จับไปที่6 7 2เป็นก็เน้นในที่เลข7นะครับใครชอบเลข6ก็6 2 6 3 6 4ก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันด้วยนะครับ6 7 7 6เลข7ก็ ถ้าวิ่งรูดก็ระวังเลข1ด้วยนะครับ7กับ1ครับต่อที่สามัคคี VIP นะครับวันนี้ชุดวินได้เลข0 1 2 9 4 กับเลขเด่น ได้เลข0กับเลข1ก็เน้นที่เลข1เนาะ1ก็ระวัง7เนี่ย1771นะครับมาด้วยกัน ก็จะเป็น12 19 14ก็อย่าลืม0110นะครับ ส่วนเลข0ก็จะเป็น02 09 04เหมือนกันนะครับจับในวิน วันนี้ตัวที่ผมจะจับให้ก็คือ714เน้นในที่14ตัวนี้72เนาะ ใครต้องการเพิ่มเติมก็สามารถจับเอาได้ในชุดวินนะครับ ครับต่อที่ลาว VIP นะครับวันนี้ชุดวินได้เลข5 6 8 7 4ครับส่วนเลขเด่น เลข5กับเลข6จับไปที่เลข6นะครับก็จะเป็น68 67 64ครับก็ระวังเลขเด่นมาด้วยกันเนาะ56 65ส่วนตัวที่ผมไม่ได้จับก็คือเลข5นะ ก็จะจับไปที่575 58 57 54นะครับอีกชุดหนึ่ง ผมลืมเขียน3ตัวเนาะ3ตัวผมจับให้ที่468เดี๋ยวจะเอา3ตัวไปตัดเล่นกันก็ได้เนาะ3ตัวตัดเล่น ก็ตามนี้นะครับ ใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้ กับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่ 14 เดือน 9 2568 นะครับโชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ